บ่ได้ความมานะฮัมเฮ้ยแล้วลงมาถ่าทางเหนือ
ขั้นป่าอยู่ยิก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  ย้ายจะเก่าอยู่ป่าจะนะ
เออ สบายดีพี่น้อง ความไปเมื่อวานนี่เฮ้ยเอ็งก็ขึ้นลาดขึ้นไปใส่หาเลยอ้าวเ
อืม
มื้อนั้นนะมื้อนี้บ่แซ่บ
ป้นเทียงกูบ่ไปใส่บาทนี่
อืม
เขางัดไปใส่กระดูกอันไปเห็ดโล่งแม่เขาบอกว่าผู้เดียวแล้วบาทนี่
เจดำขึ้น
เออ
เจดำขึ้นไม่
กระจมไปแล้วเฮ้ย
นะ เออ
หาคุดจนได้กบตัวเดียวเมื่อวานนี่
อืม มันขึ้นแรงนะ
โอ้ไม่ขั้นป่ามันอยากด่า
ยิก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 บ่เฮ้ย
ยายจะกระด้าอยู่
อืม
สติจนขาดเลยบ่เฮ้ย สติจะหลุดบ่
เอ็งว่าไปขึ้นเฮือนบ่มีเอ็งว่าไปเอ็งลืมมื้อนี้
เบิ่งดูผู้ เธอลืมอีหลีนี่
อืม
อืม
ตื่นมาแล้วเอ็งขวมไปนะเอ็งไปโส
เองเราว่าลูกชายเป็นคนเดียวมันยังเป็นโตอยู่นะเฮ้ยมักลืมนี่เนาะ
จะแม่นซาด
อัน งัดนาโตโตมันหักนะเขาก็บ่เอาเฮ้ยมันหักครึ่งเด้
<coughs> งัดเอาเทิงหัวเลย
มันปูเป็นชั่วเดียวเถียงนะ
แม่สาวบอกว่าให้ตักมาละลายไป
ถิเถียงน่ะแป้นสั่วเดียวบ่ ก็ได้ว่าสองแผ่น
เออ บ่ชั่วเดียว
เวลา มาเฮ็ดงานน่ะก็ตัก
มันโกนจะโหวอยู่บ่เฮ้ย
โอ้ย
สิ
มากี่จัง
อืม
ได้เบิดไว้
ป่านี่แหละเฮ้ย
อืม
ตัวสั่นนะเขาก็บ่เอาเองก็ว่าเออเขาเอาแต่ตัวยาวเอา
อืม อืม
เฮ้ยประมาณก้มมาแกน้ำไม้มึงน่ะบ่แซ่บเด้อ
เอาแต่พอดีแม่เขาเนาะ อืมตัวสั่นเขาก็ปาไว้เองก็
ได้เอือบ
เองก็เว่าสิแล้วเฮ้ยผู้เดียวเองอยู่ในเทียงน่ะ เออ
<coughs> โอ๊ย พี่น้องเอ๋ย เจ๊ดำเดือดแรง
ว่าอึดแนวเอาเฮ้ย
แล้วจั่งว่ามีคนไปขโมยแป้นเถียงนางไปแล้วบ่บาดนี้บ่
เองก็คือน้ำมันน้องชิโน่ไปว่าน้ำพอประขอด
อืม
ข่าวเด้อพี่น้อง
พี่อ้ายเขาไปงาดเอาแป้นเทียงเขาก็เอาไปเห็ดหีบเขาเอาไปเห็ดโล่งใส่แม่เขาบอกพี่อ้าย
มันจะนางใส่
พี่อ้ายว่าแป้นไม้ยังไม่กันเรื่องโอ้ยจะว่าเขาเอาไปเทอันแบบ
<laughs>
เวฟ
บ่แล้วเขาจะเอามาคืนบ่จักมันบ่แม่นนะเขาเอาไปเห็ดโล่งใส่แม่เขาอ่ะ
บักไข่มากินอยู่เฮือน
<laughs>
ตุ้ย ตุ้ย
เขาสิเอาเขาสิเอาไปเทแบบบ่เฮ้ย
บ่กินข้าว
แบบหยังบาดนี้เฮ้ย
แบบให้แม่เขาแล้วเฮ้ย
<laughs>
บ่ใครได้ยังมากินแหน่สั่ง
โหดอกเฮ้ย
โอ๊ย
ปลาลาบเป็ด
กะด้อกะเดี้ยเนาะ
เขาเอาไปจากแพ้แล้วว่ะสี่แผ่นว่ะ
เจดำของเองนี่
เป็นอะไรก็แกงหน่อไม้นะคอมเมนต์หน่อยดู
คันเอาหกน่ะพอดีทั้งแป้นอัดว่ะ
เฮ้ย ไคแต่มันบ่งัดไปจนเบิดเนาะ จักแหละเฮ้ย มื้อหน้า
อืม
คันมันบ่พอ
ถ้ามันบ่พอมันยังจะมาเอาอยู่
อย่าจำเด้อก้มมาเด้อ
อือ
ห้ามจำ
เอ็งบอกว่าเขาเขามาเอาเธอหน่ะนะให้เขางานให้เขามั่งเดี๋ยวมันเพ
แม่ไม่นะพอก้มเลยนะ
อืม
แม่ไม่กินท้องป่วงก็ไว้เขา
คันว่าเขาจะได้เที่ยงค่ะเขายกไปโลดเอ็งว่า
<laughs>
แม่หวานใต้เจ้า
เธอได้สิจื้อเถียงเฮ้ยบาดนี้
ว้ายจื้ออะไรไปปุ๊บเองก็จื้อ
<laughs>
ยายครับมา
บ่จื้อเด้อเฮ้ย มันไปทาสีใหม่เฮ้ย
แรงบอก
เออ
หอมของเฮา
อันเอาไม้
แต่บางมื้อนะจนจนสิบสองโมง
ไม้ไผ่อันพอปะไก่น่ะอยู่ในเที่ยงน่ะมันมันที่ใหญ่ๆกว่านี้เฮ้ยที่ใหญ่ๆกว่านี้เขาขึ้นไปห้องงัดน่ะดิ
อืม
มันละฮักเป็ดน่ะ
อืม
โอ้ยถั่วแจ่วให้กว่า
อืม
ตัวฮักน่ะมันก็ป้าไว้
อืม
มันละเอาแต่ตัวมันยาวห้องเนี่ย
อืม
ระยะนะเก็บจะเด้อบ่แล้วนะ
ปูแป้นชัวเดียวเฮ้ยเที่ยงน่ะ
พี่น้องเอ๋ย นางเดือดตั้งแต่ อั่นแหย่งนางอั่น
ก้มอะไรเก็บยาเด้อ
เขาตัดเอาแหย่งนางไป
อืม
อั่น
เออกระปี้ไปหา
ใช่ลูกไปนอนอยู่
ไปน่ะก็พอแรงแหละ
เคยเสีย
คันว่าแย่งก็ช่องปีละเฮ้ย
อืม สองปีซ้อน
โปดดอก
คันหนูได้ผู้ชายหนูไปนอนอยู่ไส
อืม จบ
บ่มีหมองนอนแล้วแป้นเขาก็งัดไปแล้ว
อืม
การจะไปเห็ดหน้าอยู่ฝั่งนี้
ป้าน่ะแม่นางเทศนาดำมึงก็เฮ็ดดีๆอัดเฮ็ดสวมเฮ็ดอันน่ะ
คนที่สอง
เอิ้นน่ะแม่ในสาวนักเรียนมาได้เลยนี่
เรียบร้อย
กินข้าวเด้อสาวๆ
สุดท้ายประเทศช่วงทุกอย่าง
ตลาดจะแพง
สี่แผ่นเนาะเอาไปเขาไปเฮ็ดหีบใช่แม่เขา
จักแม่นซาดเนาะ
เอาพอดีสี่แผ่นได้เลย
โอ้
เออ
มันแม่ซี่มันขึ้นมานอนเผา
เจ้าจะมือนะฮะขวบไปสองว่านนี่
อืม จะไปตั้งแต่มื้อใด แล้วคักแล้วหลังคานี่พ่ออ่อน พ่ออ่อน แล้วคักแล้ว บ่ แล้วคักแล้วบ่ สีดแล้วกันสนิมน่ะ น่าน่ะยังอยู่นะฮะยังบ่ได้สีดอยู่นะฮะ คันตอบว่าสีดแล้ว อืม เจอแท้ ของยังบ่ทันสีดเลยน่ะ สิมุงมื้อนี้เลยบ่ อืม สิได้จ่ายอีกแล้วพี่น้อง วันจ่ายของฉันมาอีกแล้ว <coughs> อืม ตันล่างก็ตันลงแล้ว โอ๊ย มันแนวใดวะ เพิ่นเอาดินลงบ่ <coughs> โอ้ อันนี้เพิ่นหากะเทมื้อเช้านี้เนาะ อันนี้เนาะ หนึ่ง สอง สองห้อง โอ้ เทแล้วแล้วทางนี้ เทแล้วแหละท่านผู้ชม เอ้า คุ้มใหญ่บ่
เพิ่นว่าเพิ่นได้แนวกินมาสามอย่างเพิ่นน่ะบ่ได้ลาบไก่ลาบเป็ด โอ้ยเมื่อคืน เมื่อคืนนี่นะเมียเมียห้องไปเฮ้ยไปยังเขียดเอ้ย เตยอยู่ มาไม่โทรทัศน์ก็เปิดไว้อยู่ไม่ใช่ ทุ่มหนึ่งจะมาไหม
บ่นะใช้หมูเขาเคย
ได้ยังว่ากระต่ายบ่ได้ข้อบ่ได้ข้อ
ปล่อยแล้วยิบไปขา
เออ
มันข้างแต่ศูนย์หนึ่งมันข้างแต่ศูนย์เขาหลักแปด
หากว่าอันตายสามโมง
ค่าแต่ศูนย์เขาหลักแป้น
จะพูดหายังคือหลวงแท้กว่าเลย
อีแม่มึงได้หมอยังมาเกาะ
มากระชูนะเขาหลักแป้นที่แล้ว
ลงนะแม่หนู
มกไม่นะ
เอาลงกินไปไปเอากินแล้วไป
เก็บขยะมาผู้นั้นผู้นั้นเอาไปทิ้ง
แห้งแล้วว่ะ แห้งว่ะ
กระปุกบาลัดเนาะ
แจ่วหวานพาไปเทถิ่ม
บ่มีไปกิน
สองคนสามคนนั่งกินเมื่อกี้เห็น
จะเป็นซาด
คนที่สี่เอาก้อนโม่
หมอจะใครยังจะปรุงมาใหม่อยู่
ปรุงหยัง
ปล่อยมาใหม่
ปรุงหยังยัง
อย่าจำได้
เอามาอีหนูเอามา
ไม่ใช่กระสอบไม่ใช่ปูบอก
อีแม่
เรียกว่าซิตี้อยู่พูด
มันก็สิขาดอยู่บน
แรง
แรงบ่
มามาแรงน่ะต้นบ่ายๆแล้วน่ะก็เที่ยวแห้ง
แล้วก็อีเสละแล้ว
โอ้ยหัวย่านสร้างหิ้วเขา
ที่ไปหลักตึกเอาป้าว่ะ เจ้ามาลงมาเชื่อว่ะ
มีการ
อย่าสมาอยากกินดีหลาย
ใช้ติบข้าวได้ คือสิเบิร์ดแล้วแหละลูกกลมนี้ข้าวแห้ง
งานคือจะไปแล้วนี่
มันสิได้กินน้ำกันอยู่ยังปั่นหนึงพอดีควันติบ
อาที่เข่าคอยได้ชนะพอที่เข่าคอยบ่
ฮะ
บ่ได้เอาออก
ข้าว
เอียงแกงหน่อไม้ก็คือ
จนพ่อเขาจนเบิด
แนวไหนมึง
เบิ่งในดูที่เผาตัวเองนะบ่ออกมากิน
แกงหน่อไม้
ข้าว
อันเดียวกันบ่
แน่นอนเลยว่าเอาติบ
ผักอีหลีเนี่ยนี่
เออเอาไว้ไว้
แต่ไม่ได้ที่เข่ามาบ่
ไว้เลย
เบิ่งในดู หน้ามาบีบ
เขาเบิดว่าสั่น
เข่าเบิดเลยเนาะ
ที่เผาตัวเองเพิ่นบ่เอาบ่เอาออกมากินเบิ่ง
หากินข้าวหมูโอ้ย
มกมกหน่อไม้อัน
เจ้าคือตลาด
มกหน่อไม้
เอาลงไป
บ่เฮ้ย
วี เอส แกงหน่อไม้
เฮ้ย
ว่าติบข้าวโลงหาเขาบ่เอาลงบ่
แม่ทิพย์บ่มกนึกว่าแม่เงิง
ป่นกุ้งใส่อันมะกอกอ้ายแมงวันเขียว
บ่มกหน่อไม้ให้มกผักขะแยงเด้นี่
เพราะวันก็มันยังกินข้าวเก่า
คือบ่มกจะพามาแงะ
แล้วเพิ่นจะบ่เอาลงมื้อนี้นะ
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บมากินน้ำกัน
ก็ คือบ่ขาด
กินเขาแล้วเขาก็จะไปสั่งอันสังกะสีมัน
โอ้